น ยืนหมดเลยนะพอหลับตาลงก่อนนะ เอา หมดถอยหลังหนึ่งก้าว เก๋เก๋ พนมมือนี้ถ้าใช้เวลามาหนึ่งปีถ้าอยากจะขอบคุณใครสักคนหนึ่งที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ผ่านเวลามาเกือบหนึ่งปีอยากเดินไปขอบคุณใคร นับหนึ่งสองสามลืมตาครับและเดินไปหาเขาเลยลูกพนมมือไปด้วยพนมมือไปด้วย ได้เลยไปเลย <laughs> น่ารักจังเลย น่าเอ็นดูเชียว สมายอยากไปขอบคุณใครอะสมาย แม่จะเดินไปหาแม่เลยเหรอ เหรอน่ารักจังเลยโอ้นี่เขาเป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลเลยเหรออืม เขาโอ้โหผู้ชายก็เป็น เอนี่เห็นไหมผู้ชายก็น่ารักขอบคุณกันด้วยโอ้โห น่ารักจังเลย ฟุ้งฟิ้งด้วยนะดู น่ารักเชียว อยากจะขอบคุณเพื่อนสักคนหนึ่งในห้องหรืออยากจะขอบคุณใครสักคนหนึ่ง อยากเดินไปขอบคุณใครพร้อมแล้วลืมตาและเดินไปหาเขาเลยจ้ะ จะมีใครจิตใจดีไหมนะเดินไปขอบคุณเพื่อนแบบนี้ด้วยน่ารักมากเลยโหรัตนา รัตนาและไนท์เอออนันต์จิตใจดีเหมือนเดิมเลยขอบคุณครับอนันต์ขอบคุณครับนะโหน่ารักเชียว อือหือดูมีความสุข อือหือดูคุณไนท์ ครับ อ่าวันนี้วันเกิดใคร เอาใหม่เอาใหม่ ไป happy birthday เพื่อน อ่ะขออนุญาตพระอาจารย์ให้ของขวัญเพื่อนก่อนเลยมีความสุขมากๆนะคะ อ่ะใครอวยพรเพื่อนหน่อยอยากให้เพื่อนมีความสุขแบบไหนบ้าง นั่นคือความสุขแล้ว <laughs> เกิดอยากได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรอยากได้ความสุข
เนี่ยความสุขไหม อ่ะปรบมือให้เพื่อนดูใครเขาโรยจนน่าเอ็นดูเนาะ อ่ะร้องเพลงวันเกิดให้อนันต์หน่อย ใส่หัวด้วย น่ารักเจ้ะ ให้ของขวัญเลยมีความสุขมากๆนะครับอ่ะทุกคนอวยพรอนันต์หน่อยอย่าบอกว่าอย่าบอกอนันต์ว่าอะไรบ้าง ขอเป็นลูกรักของพ่อแม่ สุขภาพแข็งแรง
ขอให้เป็นแฟนกับครูดานะ ขอให้เป็นแฟนกับครูดา เป็นไปตลอดชีวิต
กับดาคือใครอ่ะ
ขอให้พ่อแม่รวยขอให้เป็นแฟนกับ
อนันต์บอกเพื่อนได้อย่าบอกอะไรอนันต์บอกเพื่อนเพื่อนได้หนึ่งประโยคอย่าบอกอะไร
ขอให้ร่างกายแข็งแรง
มีความสุขนะครับคุณอนันต์ อ่าโอเคน่าจะมีความ